สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2564 จ้ากำลังจะลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวดั้มได้จ้า สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่1.70 เมตรค่ะยาว3เมตร สูงเมตรหนึ่งราวบนสีดำๆที่ลูกค้าเห็นในคลิปก็คือสามารถถอดออกได้จ้าแล้วก็ฝาข้างเปิดได้แล้วก็ฝาท้ายเปิดได้ค่ะ การใช้งานของพ่วงคันนี้ก็จะช่างจะลงคลิปไว้ใน YouTube ค่ะ ให้ลูกค้าไปเปิดเบิ่งเลยค่ะ ว่าใช้งานแบบใดง่ายๆ แล้วก็บ่ต้องออกแรงคนหลายค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นกระบะเขียวค่ะข้างนอกสีส้ม ขนาดของกระทะของช่างบอยเพิ่นใส่กระทะไม้ขอบ15จ้าแล้วก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ยางไม้หรือว่าเป็นยางบรรทุกสามารถแจ้งช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้า ช่วงล่างของช่างเพิ่นจะใส่เป็นเพลากระบะค่ะสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ3ตันหาจ้า ช่วงล่างก็จะใส่เป็นเหล็กรางน้ำหนา4เสริมด้วยรางน้ำหนา3จ้าช่างเพิ่นจะมีซับข้อแบบนี้ให้ทุกขั้นจ้าบ่ว่าจะเป็นรุ่นดั้มหรือบ่ดั้มก็จะมีทุกขั้นแล้วก็จะมีที่ค้ำดั้มให้ค่ะแล้วก็มีกันสะบัด คันนี้ก็จะมีหมวกและกะบันไดให้จ้า บันไดสองข้างสามารถปีน เรียงของได้จ้าแล้วก็มีราวสีเขียวๆกับเหยียบได้ปีนได้จ้า ข้อลากก็จะประมาณนี้ค่ะ ของอูช่างบอยเพิ่นจะใส่สาแหลกซับด้านนอกให้อีกรอบนึง เดี๋ยวเราไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าดีกว่าจ้า ลูกค้าเพิ่นถ่ายอยู่ ลูกค้าเพิ่นอยู่บ้านหัวหนองมั้งค่ะ ตำบลหนองบัว อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า ลูกค้าคนใดที่สั่งซื้อเข้ามากับช่างบอย แล้วก็ให้ลูกค้าใจเย็นๆนิดนึงนะคะช่างเพิ่นกำลังเร่งมือให้อยู่ ลูกค้าคนใดที่กำลังมองอยู่แล้วก็ยังบ่ทันได้ทำการสั่งซื้อเข้ามากะให้โทรมาสอบถามช่างเพิ่นได้เด้อจ้าเบอร์โทรช่าง 0623417441 จ้า ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ติดตามคลิปของอูช่างบอยหลายๆจ้า ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ลูกค้าเพิ่นอยู่บ้านหัวหนอง ตำบลหนองบัว อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดจ้าลูกค้า เป็น เพิ่นใส่คู่ยี่ห้อคูโบต้าขนาด40แรงจ้า คันนี้เป็นล้อเดียวดั้มได้ลากสบายจ้า คันนี้สามารถบรรทุกได้บ่เกิน3ตันหาค่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นรุ่นดั้มค่ะ ลักษณะการดั้มก็จะประมาณนี้ วิธีการดั้มจะลงไว้ให้ใน YouTube ค่ะ สามารถเปิดเบิ่งได้ แล้วช่างเพิ่นจะบอกวิธีการใช้งาน คันนี้เป็นรุ่นดั้มสามารถเปิดข้างได้ เปิดท้ายได้ค่ะ